สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop ได้รับ ปีกผีเสื้อนะครับผมจาก คุณพี่ที่อยู่พัทยาครับผม ส่งมาให้เซนโต้เปลี่ยนท่อเปลี่ยนแป๊บน้ำปีกผีเสื้อครับผม เส้นนี้กับเส้นนี้ครับผมก็คือ เอ่อใช้ไปนานๆนะครับผมท่อมันผุนะครับผม อ่า เราก็เลยเดี๋ยวจะจัดการให้นะครับผมเปลี่ยนท่อสองท่อนี้นะครับผมเปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับ ท่านใดนะครับผมที่ เจออาการนะครับผม ท่อน้ำรั่วนะครับผมไปดูที่รถตัวเองได้เลยนะครับผมข้างล่างตัวปีกผีเสื้อตรงนี้ ตัวนี้จะต่อจากหม้อกรองอากาศครับผมถ้าเกิดว่ามีน้ำมีอ่าขี้เกลือขึ้นนะครับผมแสดงว่าท่อเริ่มรั่วแล้วนะครับผม ท่อเริ่มรั่วก็สามารถถอดนะครับผมถอดท่อนะครับผมถอดไม่ยากถอดน็อตสี่ตัวนะครับผม นี้ ถอดแล้วก็ ส่งมาให้เซนโต้นะครับผมเดี๋ยวเซนโต้จัดการให้เสร็จแล้วเซนโต้ก็ส่งกลับไปให้นะครับผมคุณลูกค้าก็สามารถ ติดตั้งที่ตัวรถได้เลยนะครับผมอ่ะ เรามาดูกันครับผมว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะครับผมคอยติดตามชมกันด้วยนะครับ ชิ้นงานของเราก็เรียบร้อยนะครับผมก็มีเปลี่ยนท่อตัวโค้งนะครับผม แล้วก็ท่อตัวตรงนะครับผมท่อตัวตรง สองตัวนะครับผมก็ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ลูกค้าท่านใดมีปัญหาแป๊บน้ำนะครับผม แป๊บน้ำผุนะครับผมต้องการเปลี่ยนแป๊บน้ำสามารถถอดส่งมาให้เซนโต้จัดการให้นะครับผม เสร็จแล้วเซนโต้ก็จะส่งกลับนะครับผมลูกค้าก็ไปประกอบได้นะครับผม